ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ เก้าสิบสี่ ต่อจากอนิเมะ ชินมู่บอกลาท่านใหญ่สีและนำจักรพรรดิออกมาเดินทางระหว่างที่กิเรนมังกรเดินตามไป ชินมู่สอนจักรพรรดิในวิชาวิญญาณเสกสรรของคัมภีร์มารฟ้าถ่ายทอดวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะให้แก่เขา ฝึกสองวิชานี้ควบคู่กันระหว่างท่านเดินไปมันจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายและยังมีผลดีต่ออาการบาดเจ็บจักรพรรดิเอียนเฟิงตอนแรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็เลยลองฝึกวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะและวิชาวิญญาณเสกสรรสีหน้าเขาก็เริ่มดีวิชาฝึกปืนนี้ดีเยี่ยมถึงกับสามารถฝึกไปด้วยกันระหว่างเดินทางข้ารู้สึกเหมือนพละกำลังค่อยๆหวนคืนกลับมา อย่างนั้นก็ฝึกมันก่อนเมื่อท่านฝึกสำเร็จเล็กน้อยแล้วบาดแผลในร่างท่านก็จะหายร่างกายท่านก็จะแข็งแกร่งขึ้นจากนั้นข้าจะสอนวิชาพูดผีเสกสรรสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับดวงวิญญาณให้มั่นคงไม่หวั่นไหวพวกเราจะใช้ยาเพื่อรักษาวิญญาณและจัดการปัญหาจากสองทิศทางในเวลาเดียวกัน เมื่อถึงขั้นนั้นอาการบาดเจ็บบนดวงวิญญาณท่านก็จะหายดี ชินมู่ก็จมไปในความคิดตอนนี้เมื่อข้าสอนวิชาในคัมภีร์มารฟ้าให้แก่จักรพรรดิเช่นนั้นเขาควรเข้าร่วมลัทธิมารฟ้าของพวกเราไหมถ้าอย่างนั้นข้าจะให้ตำแหน่งอะไรกับเขาดีล่ะ เขาเหลือบมองจักรพรรดิระหว่างกำลังวางแผนชั่วร้าย ข้ายังคงขาดเทวราชไปหนึ่งคนหากว่าข้าสามารถทำให้จักรพรรดิเข้าร่วมกับพวกเราได้จะกลายเป็นสมาชิกลัทธิมารฟ้าเช่นนั้นทั้งจักรวรรดิจะกลายเป็นของลัทธิมารฟ้า จักรพรรดิเอียนเฟิงฝึกอย่างหนักร่างกายเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเขาสามารถฝึกปือปานชีวิตได้จำนวนหนึ่งแต่ในเมื่อไม่มีสมบัติเทวะพลังวัดของเขาก็จะมีขอบเขตจำกัดชินมู่เองก็ฝึกปือไปด้วยแบบไม่รีบร้อนเมื่อเขาโคจรวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะ ก็มีแสงห้าสีส่องลงมาจากท้องฟ้า ห้าธาตุในร่างเขาเชื่อมต่อกับดาวธาตุทั้งห้าเบื้องบนดึงดูดพลังดวงดาวมาเพิ่มพูนพลังวัด จักรพรรดิเหรียญเฟิงเห็นแบบนั้นก็อึ้ง เขายังอยู่ขั้นห้าธาตุหรอกหรือ เขาคิดมาตลอดว่าฉินมู่สำเร็จเป็นผู้ฝึกวิชาเทวะขั้นหกทิศแล้วเพราะว่ากำลังฝีมือฉินมู่เทียบเท่ากับผู้คนในวรยุทธ์ขั้นนั้นพลังวัดของเขามีได้ด้อยไปกว่าผู้ฝึกวิชาเทวะขั้นหกทิศ ดังนั้นเขาจึงไม่คิดว่าฉินมู่จะยังคงอยู่ในขั้นห้าธาตุคัมภีร์มารฟ้านับว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆจักรพรรดิเอียนเฟิงอุทานขึ้นขณะที่ไม่รู้เลยว่าปานชีวิตอันเข้มข้นของฉินมู่นั้นส่วนใหญ่มาจากวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะวิชาเดียวกันกับที่จักรพรรดิเอียนเฟิงกำลังฝึกอยู่นั่นเอง พลังวัดของเขาอยู่ในจุดสุดยอดของขั้นห้าธาตุและไม่ไกลจากขั้นหกทิศ เขาเพียงแต่รอให้เจ้าครองดาวธาตุทั้งห้าเกิดความเสถียรเสียก่อนจึงจะลองทลายขั้นวรยุทธ์ ทั้งสองคนเดินไปเป็นเวลาสี่วันและพักนอนกลางแจ้งเมื่อพวกเขามาถึงเมืองถัดไปฉินมู่ก็พาจักรพรรดิเอียนเฟิงเข้าเมืองซื้อหาสมุนไพรจำนวนหนึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่จักรพรรดิเอียนเฟิงต้องตกระกำลำบากขนาดนี้เท้าทั้งสองเขาเต็มไปด้วยตุ่มพองและรอยด้านในโรงเตี๊ยมฉินมู่วางเขาไว้ในอ่างไม้เพื่อแช่น้ำยาสมุนไพรหนึ่งคืนจักรพรรดิก็ผล็อยหลับในอ่างไม้เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเช้าวันถัดมาเขาพบว่า รอยพุพองที่เท้าของเขาหายไปจนหมดรู้สึกตัวเบาขึ้นจนเขาต้องเดาะลิ้นด้วยความทึ่งทั้งคู่เดินทางต่อไปถึงเขตแดนมณฑลภาวนาที่นั่นพวกเขาเห็นผู้ฝึกวิชาเทวะจำนวนมากไล่กวดชาวบ้านใช้แส้ฟาดและตะคอกใส่พวกเขา ที่ดินนี้เป็นของสำนักภูเขาภาวนาผู้ฝึกวิชาเทวะเหล่านั้นน่าจะเป็นศิษย์สำนักภูเขาภาวนา และเขาฝึกฝนวิชาสายฟ้าพวกเขาสามารถควบคุมพายุหะให้โจมตีทุกที่ด้วยสายฟ้า พวกเขาจึงกวาดต้อนพวกชาวบ้านให้มารวมกันที่จุดเดียวจักรพรรดิมีราชโองการให้รื้อฟื้นระบบของบรรพบุรุษขึ้นมาใหม่ดังนั้นที่ดินของสำนักก็จะกลับมาเป็นของสำนักจากนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าไม่ต้องจ่ายภาษีให้จักรวรรดิแต่จ่ายเครื่องบรรณาการให้กับสำนักภูเขาภาวนาแทนชาวบ้านคนหนึ่งไม่ยอมรับเรื่องนี้อ้าปากโต้เถียงแต่เขาก็ถูกสายฟ้าฟาดจนตาย ชินมู่ก็ยืนดู จักรพรรดิเอียนเฟิงสีหน้าก็เปลี่ยนไป ต้องทวนน้ำ พวกเขาผ่านอีกมณฑลหนึ่งและเห็นพลังอำนาจของสำนักต่างๆย้อนคืนกลับมาราวกับว่าถ่านไฟที่ติดเพลิงอีกครั้ง พวกเขาแย่งชิงที่ดินเขตแดนปล้นชิงคนร่ำรวยเมื่อพวกเขาแข่งแย่งเขตแดนกันนั้น ก็ยิ่งทำให้ดินแดนอันกรหลสับสนวุ่นวายเข้าไปใหญ่ ภัยบัติหิมะได้ทำความเสียหายร้ายกาจพอแรงแล้วดังนั้นเมื่อรวมกับการหวนกลับมาของเราสำนักออกไปแย่งชิงดินแดนจับคนธรรมดาสามัญไปเป็นทาสไร่นาก็เหมือนเติมน้ำมันเข้าไปยังกองไฟ เจ้าหน้าที่ทางการถูกส่งออกมาทุกท้องที่เพื่อส่งของบรรเทาภัยพิบัติก็หยุดลงผู้คนที่อดอยากแล้วหนาวตายก็เพิ่มพูนขึ้นถึงขั้นที่นับไม่หวาดไม่ไหว จักรพรรดิเอียนเฟิงเงียบไม่พูดไม่จายิ่งฝึกปือหนักกว่าเดิมพยายามซ่อมแซมสมบัติเทวะเพื่อจะฟื้นฟูวรยุทธ์กลับมาเมื่อพวกเขามาถึงมณฑลสมานฉันท์ชินมู่ก็ไปยังจวนเจ้าเมืองและผู้ว่าการมณฑลสมานฉันท์ก็ออกมาต้อนรับเขา เขาปาดตามองจักรพรรดิเอียนเฟิงแต่ไม่สามารถจดจำได้สายตาเขาจึงกลับมายังฉินมู่เจ้าลัทธิ คุยกันข้างใน ฉินมู่เดินเข้าไปในจวนและให้กิเรนมังกรหาที่พักผ่อน เมื่อเขาได้ยินเสียงท้องจักรพรรดิเอียนเฟิ่งหลอง หัวหน้าโถงหาเสื้อผ้าสะอาดให้เจ้าขัวล้านให้ศิษย์พี่ผู้นี้ทานข้าวสักถ้วยเถิด ผู้ว่าการมณฑลสมานฉันท์เป็นหัวหน้าโถงเสื้อผ้าสะอาดแห่งลัทธิมารฟ้ามีนามว่าต้วนมู่จิงเขาโบกมือเพื่อเรียกให้บ่าวไพร่พาจักรพรรดิไปทานอาหารเขาถามด้วยรอยยิ้มทำไมเจ้าลัทธิถึงพาหลวงจีนใหญ่มาด้วยล่ะเนี่ย ฉินมู่ไม่อธิบายสถานการณ์ในเมืองหลวงเป็นอย่างไรบ้างไม่ค่อยดีนักตวนมู่จิงเอ่ยว่านักพจน์และหลวงจีนส่วนใหญ่จากสำนักเต่าและวัดใหญ่ฟ้าคำรามได้ไปยังเมืองหลวงเจ้าสำนักเต่าและยูไรถ่ายทอดบัญชาให้แต่งตั้งรัชทายาทเป็นจักรพรรดิ ผู้ซึ่งจะขึ้นครองราชย์ในวันที่หกเดือนสามในตอนนี้ ยังมีกองสอดแนมของรัชทายาทวิ่งเพ่นพ่านเข็นฆ่าสังหารทุกๆคนที่หน้าตาเหมือนกับจักรพรรดิฉินมู่พยักหน้านี่ค่อนข้างใกล้เคียงกับที่เขาคาดการไว้ตวนมู่จิงเอ่ยว่าและตอนนี้เมื่อรัชทายาทได้ขึ้นปกครองจักรวรรดิเขาก็จะได้รับอิทธิพลอำนาจมากมายตระกูลใหญ่ทรงอิทธิพลส่วนใหญ่ ก็ไปอยู่ใต้ปีกของสำนักเต๋าไม่ก็ลัทธิพุทธ บางตระกูลในเมืองหลวงก็ได้เปลี่ยนฝั่งฝ่ายขณะที่หลวงจีนและนักพจน์ที่ไม่ได้เลือกฝั่งไม่คิดจะโยกย้ายไปไหนตระกูลใหญ่เหล่านั้นก็ไม่กล้าฉีกหน้าพวกเขาจึงปล่อยพวกเขาอยู่ต่อเมืองหลวงตอนนี้เหมือนกับฝูงปลามากกว่าฝูงมังกรปะปนทั้งคนดีและคนชั่วเรียกได้ว่าไม่ได้อยู่ในการควบคุมของจักรพรรดิแล้ว รัชทายาทเองก็ประกาศให้รื้อฟื้นระบบที่ก่อตั้งโดยบรรพบุรุษ คืนที่ดินที่เคยเป็นของสำนัก เมื่อครั้งกระนุนกลับไปเป็นของพวกเขาอีกครั้งส่วนพื้นที่อื่นก็จะเป็นของแคว้นเหยียนคังและยังมีตวนมู่จิงลังเลคณะทูตมาจากประเทศลังหมาป่าเพื่อเจรจาเรื่องสงครามที่ชายแดนทำสัญญาสงบศึกกับรัชทายาท รัชทายาทยอมยกสิบหกมณฑลให้กับประเทศลังหมาป่าคณะทูตอีกคณะมาจากจักรวรรดิคนเถื่อนตี้และพวกเขาเจรจาเรื่องจะให้แคว้นเหยียนคังมอบที่ดินเป็นค่า ชดเชยจากสงครามบ่อนทำลายทรัพย์สมบัติของตระกูลนี่มันช่างง่ายดายจริงๆและจะทายาทโง่และขี้ขลาดเกินกว่าจะเป็นจักรพรรดิตวนมู่จิงก็งงฉินมู่ไม่มีท่าทีโกรธแค้นเขากลับทำเหมือนกับไม่มีอะไรผิดแปลกอันที่จริงแล้วเขาไม่รู้ว่าฉินมู่ไม่เคยนับตัวเองเป็นพลเมืองของแคว้นเหยียนคัง ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้เขาเป็นคนที่ถูกละทิ้งโดยเทพเจ้าแห่งดินแดนโบราณ ดังนั้นเขาจึงไม่มีอะไรให้โกรธแค้นขึ้นครองราชย์ในวันที่หกเดือนสามช่างเป็นวันมงคลที่เหมาะแก่การฆ่าคนจริงๆ ฉุนมู่ถามว่าเจ้าได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับราชครูบ้างไหม พวกเราหาเขาเจอแล้ว ฉินมู่ฟังแล้วก็ใจฟู เขานำกระดาษออกมาแผ่นหนึ่ง หัวหน้าโถงลงไปเตรียมสมุนไพรที่เขียนไว้บนกระดาษเหล่านี้ และเก็บรวบรวมไว้ในเมืองมณฑลอีกมณฑลตวนมู่จิงก็รับคำสั่ง ฉินมู่เรียกจักรพรรดิและกิเรนมังกร พวกเราออกจากเมืองกันเถิด จักรพรรดิเอียนเฟิงกล่าวว่าข้ายังกินไม่อิ่มเลย ฉินมู่บอกว่าข้าจะพาท่านไปเจอราชครูและหาอาหารกินไปด้วยระหว่างทาง จักรพรรดิเอียนเฟิงก็วางมันโถ สีหน้าเขาก็เปลี่ยนไป เขาตามเด็กหนุ่มไปอย่างเงียบเชียบ สักพักเขาเอ่ยว่าข้าอยากถามเขานักว่าเขาหายหัวไปไหนมาตั้งหลายวัน ฉินมู่พาเขาขึ้นหลังกิเรนมังกร จากนั้นกระโดดขึ้นไปยืนอยู่บนหัวกิเรน เจ้ากิเรนมังกรก็เหยียบย่างไปบนเมฆอัคคี วิ่งออกไป ลมค่อยๆพัดใส่จักรพรรดิเอียนเฟิงทำให้เขาจามไม่หยุด เพลิงก็ลุกไหม้รอบๆร่างฉินมู่ทำให้จักรพรรดิเอียนเฟิงรู้สึกค่อยยังชั่วบ้าง กิเรนมังกรก็วิ่งตะบึงไปสองวัน ก่อนฉินมู่ให้สัญญาณให้สัตว์พิสดารนี้ลงจอดข้างล่าง พวกเขาอยู่ในภูเขาอันร้อนระอุ มีแสงสีรุ้งสาดส่องอยู่ในหุบเขา แต่ธารน้ำแข็งระเหยเป็นไอ เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ รังสีเทวะ จักรพรรดิเอียนเฟิงใบหน้าเคร่งเครียด เขาเอ่ยว่ากลิ่นเลือดนี่มันมีเลือดของเทพเจ้าอยู่ในหุบเขา ฉินมู่พาเขาเข้าไปในหุบเขา และที่นั่นมีทะเลสาบโลหิตอยู่ข้างๆจริงๆ ข้างทะเลสาบมีบ้านไม้หลังเล็กๆ ปลูกอยู่ชิดกับแม่น้ำไม่ใหญ่โต ในน้ำแม่น้ำค่อนข้างอุ่นจากความร้อนของโลหิตเทวะ และมีหญิงสาวคู่สวมชุดขน เพียงพรขาวก็ยืนอยู่ข้างๆแม่น้ำ ท้องของนางป่องออกมาเล็กน้อย ข้างๆเท้าของนางคือ ชายวัยกลางคนที่กำลังถือแท่งไม้สำหรับทุบผ้า ข้างๆตัวเขาคือตะกร้าไม้ไผ่ที่ใส่เสื้อผ้าซักเสร็จแล้ว ฉินมู่กระโดดลงจากหลังกิเลน จักรพรรดิเอียนเฟิงก็ตามมา ทว่าแข้งขาเขาอ่อนแรง ยืนไม่มั่นคง ต้องคลานมาบนพื้น คู่สามีได้ยินเสียงก็หันไปมอง ฉินมู่ก็เดินไปหาด้วยรอยยิ้ม เจ้าช่วยพยุงข้าหน่อยไม่ได้หรืออย่างไร จักรพรรดิเพิ่งจะลุกขึ้นได้ก็รีบเข้ามา ชายวัยกลางคนผู้นั้นวางแท่งไม้ลง เช็ดมือเปื้อนชื้นกับเสื้อตัวเองเขาลุกขึ้น หญิงผู้นั้นก็ส่งยิ้มให้กับฉินมู่และจักรพรรดิ ราชครู ฝีเท้าจักรพรรดินั้นเร็วขึ้น ขณะเขาออกปากต่อว่าราชครู เขาสังเกตเห็นรอยเลือดบริเวณหน้าอกของราชครู สีหน้าราชครูไม่สู้ดี จักรพรรดิเองก็ตกใจ ก่อนจะรีบเช็ดน้ำตา ราชครูของข้า เจ้ากลายเป็นสภาพนี้ได้อย่างไร ราชครูต้อนรับจักรพรรดิสังเกตพบว่าเขาสูญเสียวรยุทธ์ไปทั้งหมด ก็เศร้าใจ มันจะต่างอะไรกับฝ่าบาทล่ะ หญิงผู้นั้นเอ่ยว่า ท่านก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน อย่าปล่อยให้จิตใจของท่านปั่นป่วนสับสน ชินมู่ตกใจ สองสุดยอดฝีมือแห่งจักรวรรดิได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ เจ้าลัทธิคารวะครูหยินของราชครู ชินมู่ทักทายผู้หญิงคนนั้น ภรรยาของราชครูเห็นหัวร้านของจักรพรรดิก็งง อย่าเอาแต่ยืนอย่างนี้เข้าไปนั่งในบ้านกันเถิด หลังจากข้าออกจากนครหยกน้อยข้าก็คิดจะสืบสวนต้นกำเนิดของภัยพิบัติและได้พบเทพเจ้าที่กำลังถือขวดน้ำเต้าในมือ ราชครูกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย ภัยธรรมชาติที่นี่ที่แท้ถูกปล่อยออกมาจากข้างในขวดน้ำเต้าของเขา ข้าต่อสู้กับเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บแต่การบาดเจ็บข้าสาหัสกว่าโดยหูหยินของข้ากำลังตั้งครรภ์พวกเราจึงตัดสินใจลังอยู่ที่นี่สักพักเขาเล่าอย่างเรียบง่ายแต่ใครก็นึกภาพออกว่าการต่อสู้นั้นต้องดูเดือดเลือดพล่าน จักรพรรดิเอียนเฟิงตรวจดูบาดแผลในร่างของเขาและหันไปมองฉินมู่ ฉินมู่ตรวจสอบร่างกายชายผู้นั้น รอยบาดแผลที่ถูกทิ้งไว้โดยฝีมือเทพมีเจตจำนงเทวะอยู่ข้างใน ข้าไม่อาจขจัดต้นตอของอาการบาดเจ็บได้ หากว่าท่านคิดจะขจัดต้นตอข้าต้องกลับไปที่หมู่บ้านลองขอให้ท่านปู่นักปรุงยาช่วยเหลือราชครูเอ่ยว่าข้ารู้ว่าเจ้าไม่สามารถขจัดต้นตอของปัญหาได้ข้าจึงไม่ออกไปตามหาเจ้าอาการบาดเจ็บข้าในตอนนี้สาหัสสากรรจนเกินไปข้าจึงไม่อาจกลับไปยังเมืองหลวงที่นั่นข้าต้องตายอย่างแน่นอน ข้าไม่อาจปล่อยให้ผู้อื่นรู้ได้ว่าข้าได้รับบาดเจ็บแต่ข้าก็ไม่คิดเลยว่าฝ่าบาทก็ชายกลางคนสองคนสบตากันและหัวเราะ ราชครูหัวเราะจนเขาไอออกมาจักรพรรดิเอียนเฟิงก็มองข้างนอกทะเลสาบเลือดข้างนอก เทพนั้นทิ้งเอาไว้เขาแข็งแกร่งมากได้รับบาดเจ็บเพียงผิวเผิน อาการบาดเจ็บบนหน้าอกของราชครูปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ชินมู่ก็ทาน้ำลายมังกรให้เขา แต่ขณะแผลกำลังสมาน ก็ฉีกแยกออกอีกจากเศษซากทัศเทวะที่เทพเจ้าซ่อนเอาไว้ในบาดแผล อาการบาดเจ็บชนิดไม่อาจเยียวยาได้ด้วยหินยาอีกต่อไปแม้แต่ยาวิญญาณที่สามารถชุบชีพผู้คนก็ไม่สามารถเอาเศษซากทัศเทวะของเทพออกไปได้ ชินมู่ก็คิด จากนั้นนำใจกระบี่ของท่านปู่ใบมอบให้เขาเขาขับเคลื่อนมันอย่างแผ่วเบาแสงกระบี่ที่ปรากฏชินมู่ผลักมันเข้าไปข้างใน บาดแผลของราชครูภรรยาของราชครูก็เอ่ยขณะราชครูและจักรพรรดิไม่ขยับเขยื้อนตัวฉินมู่ก็เหยียดนิ้วออกปานชีวิตอันเข้มข้นก็หมุนเหมือนเมฆน้อยที่ปลายนิ้วเขาเมื่อเขาแตะใจกระบี่อย่างแผ่วเบาก็มีเสียงฟิวแสงกระบี่ก็ทะยานทะลุจากใจกระบี่แทงทะลุบ้าน ไปอย่างทะเลสาบเลือดทะเลสาบโลหิตเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแล้วระเบิดออกด้วยเสียงกัมปนาทแสงกระบี่จากใจกระบี่ถูกทำลายจนแหลกจากแรงสั่นสะเทือนกลายเป็นเล็กลง หมอเทวะมือศักดิ์สิทธิ์นี้อัจฉริยะจริงๆราชครูนั้นถอนหายใจถึงกับสามารถใช้พลังงานในโลหิตเทพมา งัดกับเศษซากทัศเทวะของเทพเจ้าได้ ชินมู่ก็ทาน้ำลายมังกรลงไปแผลนี้ก็ไม่ฉีกไปอีกข้าไม่อาจเหนี่ยวนำทักษะเทวะอื่นในร่างท่านออกมาได้ ฝ่าบาทราชครูตอนนี้มีสองทางเลือกทางที่หนึ่งคือข้าจะพาพวกท่านไปยังแดนโบราณวินาศเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บส่วนทางเลือกที่สองคือไปยังเมืองหลวง พวกท่านสามารถเลือกว่าอยากจะทำอย่างไรราชครูและจักรพรรดิมองหน้ากันและพูดขึ้นว่าเมืองหลวง ชินมู่ก็ชักมีดออกมากดหัวราชครูลงภรรยาราชครูก็ร้องเจ้าลัทธิฉินท่านจะทำอะไร จักรพรรดิเอียนเฟิงก็ลูบหัวตัวเอง ฮูหยินมองข้าสิเดี๋ยวเจ้าก็รู้ มือของฉินมู่ตรงคล่องแคล่วเมื่อเขาโกนหัวราชครูที่หัวร้านจากนั้นเขาจึงนำธูปออกมาสี่ห้าดอกแล้วจี้บริเวณหน้าผากเขาจากนั้นก็นำจีวรเหลืองออกมาจากถุงและคลุมให้ข้าได้เตรียมอีกชุดไว้เผื่อราชครูรอสักครู่ให้ข้าเขียนปานสีเขียวที่ครึ่งหน้าของราชครูก่อนเมื่อเขาจัดแจงราชครูเสร็จเขาก็หันไปหาภรรยาราชครู เจ้าลัทธิคู่ยินของข้ากำลังท้องในอากาศหนาวเหน็บเช่นนี้หากว่านางไม่มีเส้นผม ถ้าอย่างนั้นให้นางเป็นนักพจน์หญิงก็แล้วกันชินมู่นำชุดนักพจน์ออกมายื่นให้กับหญิงผู้นั้นจากนั้นเขากระพริบตา ส่งยิ้มให้กับทุกคนจริงสิ พวกท่านทั้งสามอยากเข้าลัทธิของข้าไหมลัทธิของข้าเลี้ยงดูสาวกดีและหากว่าเจ้าไม่มีทักษะอาชีพพวกเราสามารถสอนงานหัตถการต่างๆเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตได้ข้ารับปากพวกท่านจะไม่อดตายแน่นอนถ้าอยู่กับพวกเรา โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ